ประธานสภานะคะพรรคก้าวไกลแล้วก็ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภาไว้กับพรรคก้าวไกลนะคะเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่จะต้องใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแล้วเรายังมีอีกสามวาระนะคะที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งที่เป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกฎหมายทั้ง สี่สิบห้า ฉบับของพรรคเพื่อให้ได้ทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้รวมถึงกฎหมายของพรรคการเมืองอื่นหรือกฎหมายที่เสนอโดยประชาชนนะคะก็จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะที่ผ่านมา สี่ ปีเราน่าจะเห็นแล้วว่าตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนในการที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่าขัดขวางการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะเราจึงจำเป็นว่าจำเป็นที่จะต้องมีตรงนี้นะคะประเด็นที่ต่อมานะคะว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งประธานสภาก็คือเพื่อผลักดันวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยให้เดินหน้าอย่างราบรื่นนะคะเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะเป็นการเปิดทางให้นำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่จะมาจากการร่างของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกเลือกตั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญที่พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเห็นร่วมตรงกันแล้วก็ถูกบรรจุไว้ใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงต้องมีการประชุมรัฐสภาอีกหลายครั้งนะคะจำเป็นที่จะต้องมีประธานรัฐสภาที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่อยากที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจึงจะสามารถที่จะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงได้นะคะ วาระต่อมาที่เราอยากที่จะทำในฐานะที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภานะคะก็คือผลักดันให้เกิดรัฐสภาที่โปร่งใสแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ที่ผ่านมาก็จะได้ยินมาบ้างนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการที่เราผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมในชั้นกรรมาธิการนะคะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ได้รับการต่อต้านซึ่งเราไม่เห็นความจำเป็นว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยจำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องมีการถ่ายทอดสดดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่เราจะสามารถทำให้รัฐรัฐสภาเกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้อย่างเข้มข้นนะคะก็จะเสมือนกับการที่เราถ่ายทอดสดการประชุมสภานะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการเช่นเดียวกันนะคะเราจะส่งเสริมการทำงานของสำนักงานงบประมาณรัฐสภาหรือว่า พี บี โอ นะคะซึ่งจะเป็นแขนขาที่สำคัญสำหรับฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบงบประมาณของรัฐบาลนะคะแล้วก็ประเด็นอีกต่อมาก็คือเรื่องของสภาเยาวชนนะคะซึ่งเราก็บรรจุไว้เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันที่จะมีการจัดตั้งสภาเยาวชนขึ้นมาเพื่อรับฟังเสียงของเยาวชนที่อาจจะยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในในปัจจุบันนะคะแต่ว่าเสียงของพวกเขาก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นที่จะต้องจัดตั้งแล้วก็มีที่ทางเพื่อให้เขาได้แสดงออกนะคะโดยที่ตัวสภาเยาวชนนี้จะต้องขึ้นตรงกับสำนักงานเลขาเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ นั่นก็คือสามวาระที่พรรคก้าวไกลอยากที่จะผลักดันให้ได้นะคะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีประธานสภาที่มาจากพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของจำนวนสสนะคะที่มีลดลงนะคะจากการประกาศของกกต.เมื่อวานนี้นะคะ จำนวนสสเขตของพรรคก้าวไกลที่ปรากฏตามเว็บไซต์ของกกต.ลดลงจากหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งเหลือหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเราได้ดูการประกาศผลในหน้าเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลเราก็ยังยืนยันจำนวนตัวเลขของสสเขตที่หนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งและสสบัญชีรายชื่อสามสิบเก้าที่นั่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นการคลายกังวลแล้วก็ทำให้ตัวเลขตรงกันมากขึ้นเมื่อกกต.ได้แก้ไขข้อผิดพลาดในส่วนของสสเขตในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็เท่ากับว่าตอนนี้สสจำนวนสสที่ของพรรคก้าวไกลจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งนะคะ แต่ว่าจำนวนสสที่ลดลงนะคะก็อยู่ในการคาดการณ์แล้วก็ไม่ได้เป็นที่กังวลและไม่ได้กระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของสเต็ปต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลนะคะในเรื่องของประเด็นต่างๆรวมไปถึงการจัดแบ่งกระทรวงนะคะตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งสำคัญอื่นๆรวมไปถึงหารือพูดคุยถึงนโยบายที่ยังเห็นต่างที่ผ่านมาใน เอ็ม โอ ยู จะเป็นการแถลงถึงนโยบายที่เห็นร่วมแต่ยังมีต้องมีนโยบายอื่นๆที่ยังเห็นต่างกันนะคะทั้งในกระบวนการในวิธีการซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการหารือกันต่อไปนะคะอย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงกันมากในหน้าสื่อมวลชนก็คือเรื่องของค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ